เรามาดูวิธีประกอบน้ำล้นตั้งโต๊ะรุ่นนี้กันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเติมน้ำใส่เข้าไปในอ่างก่อนนะคะ เติมประมาณในคลิปได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาดูที่ตัวปั๊มน้ำนะ ที่ตัวปั๊มน้ำนะคะ สามารถปรับระดับความแรงได้ ถ้าไปซ้ายสุดเนี่ยจะความแรงสุดเลยนะคะ เราจะปรับมาประมาณตรงกลางค่ะ ที่ตัวน้ำพุนะคะ จะมีรูๆอยู่ตรงกลางนะคะ เราจะเอาปั๊มน้ำเนี่ยมาเสียบใส่ในรูตรงกลางของตัวน้ำพุนะคะ เมื่อเสียบใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาสายไฟเนี่ยมาไว้ตรงร่องๆนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาร่องตรงไหนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเอาตัวน้ำพุนะคะ วางลงใส่เข้าไปในอ่างน้ำพุค่ะ เสียบปลั๊กไฟค่ะ ก็จะใช้งานได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความแรงระดับกลางนะคะ ทุกคนสามารถปรับระดับความแรงได้ที่ตัวปั๊มน้ำเลย ต้องการความแรงระดับไหนนะคะ ก็ลองปรับกันได้เลยค่ะ แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าถ้าปรับแรงไปเนี่ยน้ำมันจะพุ่งแล้วก็จะกระเด็นแรงนะ อันนี้ในคลิปนะคะ เราปรับมาประมาณครึ่งนึงค่ะ สามารถใช้นิ้วเกลี่ยๆนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยมีความไหลเสมอกันได้เลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ